เรามาตามข่าวสารของคาโอรุมิโตมะกันหน่อยนะครับนักเตะคนเอเชียคนญี่ปุ่นคนนี้ครับ มีรายงานโหมว่ามิโตมะครับโอเคสัญญาใหม่ของไบรตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสัญญาห้าปีรับค่าเหนื่อย แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลทันเฟอร์นะครับบอกว่าคาโอรุมิโตมะครับได้ตอบตกลงสัญญาใหม่จากไบรตันเป็นที่เรียบร้อยซึ่งจะมีระยะเวลายาวห้าปีพร้อมค่าเหนื่อยประมาณ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับมิโตมะเนี่ยย้ายมาจากคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับมาเล่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่โดนปล่อยยืมตัวไปขัดเกลาฝีเท้ากับยูเนียนเซงซิลัวในเบลเยียมนะครับ ฤดูกาลแรกที่มิโตมะเล่นให้กับไบรตันก็มีผลงานน่าประทับใจนะยิงไปสิบประตูและทำไปห้าแอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบเอ็ด เกม แล้วรายงานล่าสุดครับบอกว่ามิโตมะตอนนี้ตอบตกลงสัญญาใหม่เป็นเวลายาวห้าปีมาพร้อมกับค่าเหนื่อย แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับและคาดหมายว่าจะมีการประกาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้สำหรับสัญญาใหม่ของมิโตมะเอ่อทางด้านของเคสุเกะเซคิเนะนะครับหัวหน้าเอเย่นของมิโตมะเนี่ยเป็นคนทำการเจรจาและปิดดีลนี้ให้กับมิโตมะอ่าอีกทั้งนักเตะก็ทุ่มเทให้กับโปรเจกต์ของโรเบโตเดซาบี้แบบเต็มที่ด้วยเหมือนกัน มิโตมะในวัย ยี่สิบหก ปีครับตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรรวมไปถึงเชลซีลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เขาลงที่อยู่ในถิ่น เอ็ม เอ็กซ์ Stadium ต่อไปในฤดูกาลนี้มิโตมะก็เริ่มต้นได้ดีครับหลังจากยิงไปแล้วสามประตูและทำไปสามแอสซิสต์แล้วจากการลงสนามเจ็ดเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่นี้ครับโอ้โหถือว่าจัดจ้านในย่านนี้มากๆเลยครับ ตอนนี้เหมือนโอเคสัญญาใหม่กับไบรตันเป็นที่เรียบร้อยห้าปีรับค่าเหนื่อย แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับนักเตะคนนี้ฝีเท้าดีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับปาดเปรียวกระชากลากเลื้อยและความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยกินขาดนะ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยโอ้โห เอาเรื่องอยู่สำหรับคาโอรุมิโตมะนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงที่โอเคสัญญาใหม่กับไบรตันเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามา รอประกาศจากทางสโมสรอย่างเป็นทางการก็ได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม